ไปครับผม
รีบๆถามเถอะวันจันทร์จะจบแล้ว
สวัสดีครับ
อ๋อโอเค
ดูบ่อยไหมครับดูดูชอบไหมครับชอบไหม
อีพีสุดเจออีพีสุดท้าย เออทำไมจูบแล้วตัดเลยอะลูก
มันจะได้ไม่ตื่นเต้นไงครับ
ก็
อ่า
ใช่
โปรดติดตามตอนต่อไป
เอาเลยแจน อ่าหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
ดูสนุกสนุกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวลูก
ครับผมชื่อซีครับ
ผมคีนครับ
อ่ามาจากซีรีส์
เรื่องมูเตเลิฟตอนหมอดูทักครับครับ
อ่าสาม อี พี เป็นเป็นยังไงบ้าง
สามอี
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้เห็นพี่ซุบซิบกัน
พี
ใช่จะเริ่มรักกัน
ว่าสนุกมาก
อี พี สี่นะเพราะ อี พี สามจูบกันแล้วไม่ใช่หมายถึงเออความสัมพันธ์เริ่มมาแล้วอืม
ก็สามารถมามาแล้วมาตั้งแต่ อี พี ต้น อี พี สามแล้วใช่
เออเป็นไงบ้าง character ของแต่ละคนเป็นไงบ้างมันโตจากเรื่องที่แล้วยังไงบ้าง
โตกับเรื่องที่แล้วยังไงบ้างก็นิ่งๆเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือใส่
ความฉลาด
เขาเรียกว่า emotion มากขึ้น
เอ้ย emotion มิติตัวละครนั่นเอง
แบบ มีมีความมิติมากขึ้นแบบแสดงให้คนดูเห็นว่าแบบถึงจะนิ่งแต่ว่าก็มีอะไร
ใช่ครับ นี
เออ่
ส่วนเราไม่นิ่งเลย
มีอะไรมีอะไรครับมีอะไร
มีอะไรบางอย่าง
มีอะไรมีอะไรครับ
ส่วนอ่าส่วน
มีสักอย่าง
ส่วนเราไม่นิ่งเลย
ส่วนผมครับ ไม่นิ่ง
ไม่ตอนนี้ก็ไม่นิ่ง
อันนั้นอาจจะเป็นอันนี้แสดงอยู่
อ่า
ตัวจริงๆอาจจะเป็นเหมือนเออเป็นคนนิ่งๆอ่าเออเนี่ยเป็นคนหมดคิ้วตลอดเวลาเลย
อ่า
เออ
แต่ของเราตัวจริงเราก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสเอ้ยไม่ใช่ตัวจริงเอาใหม่ตอนเนี้ย
เอามาตอนนี้อ่
ตอนนี้แย้มแจ่มใส
ซีเคยเห็นคนนิ่งมาพี่อยากรู้เลยพี่อยากถามจากใจนี่พี่เสียงทางบ้าน
า
มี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 
ได้ครับมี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 
มี นี่เอาบอกตรงๆว่ามี
อ่า
ใช่แต่ว่าคนอื่นจะไม่เห็นมาก
ใช่เขาเรียกว่า
ผมเห็นคนเดียว
ให้คนสำคัญทำให้เห็นอ่าเงียบกริบเลยไม่น่าเลย
อ่าเออด้วย character มันต้องเป็นเด็กฉลาดมากๆจริงๆเรา
ครับผม
โอ้ย
พี่ไม่ได้ว่าไม่จริงๆเด็กมันต้องเด็กฉลาดจริงๆ
เออเออ
ครับผม
อันนั้นฉลาดมากอันนี้ก็ฉลาดแต่ถามว่ามันต้องจำเยอะแค่ไหนกับตัวที่แบบว่าต้องท่องหรืออะไรเงี้ย
เออ
อ๋อ
อ๋อจริงๆมันก็ไม่ยากสำหรับเราสองคนเลยครับเพราะพวกเราเนี่ย
อ่างั้นลองท่องมาสักหนึ่ง
อ่าเราเข้าดูสิ
ครับผม
ลองท่องบทมาสักหนึ่ง
ก็หมดได้ครับจริงๆก็แค่อะไรอ่ะ
จริงๆมันยากไหมกับการที่มันต้องแบบจำในตัวเลขอะ
พวกสูตรพวกอะไร
ผมรู้สึกว่าสำหรับผมผมมันไม่ยากเพราะผมผมคือมัน
อ๋อ เออ ไม่ยากเพราะว่าเข้าใจ
มัน อ่าใช่ไม่เข้าใจแต่ว่าที่มันยากคือการจำจำแบบว่าวิธีการในการทำในการพูดมากกว่า
อ่าไหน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 ลองนี่ไหนลอง
ครับ
ไมค์ตรงนี้มีประมาณสามสิบตัวห่างจากกล้องประมาณเอ่อห้า
ครับ
อ่ะเออมันจะเป็นรูปขึ้นมา
ห้าสิบเซน
ไม่น่าห้าสิบเซน
อ่ะ
หนึ่งเมตร
น่าจะเมตรเมตรกว่าครับ
แป๊บนึงเมื่อกี้บอกเก่งไม่เถียงกันเองกับลูก
อ่าลอง
อ่ะอ่ะจริงๆมัน
อ่ะอ่ะต่อต่ออ่ะมีสามสิบตัวเมตรแล้วไงต่อครับ
เรายืนห่างจากเอ่อ ขาตั้งขาตั้งกล้องได้ประมาณ
ครับ
หนึ่งเมตรครึ่ง
ครับหนึ่งเมตรครึ่งครับ
โอเคแค่นี้
แต่ในเรื่องเราดูเก่งมากเลยนะลูก
นี่นี่คือห้องนอนอ่ะ
แล้วแบบ แล้วส่วนหาพื้นที่เอยอะไรอะไรหายไปไหนอะแบบ
จำไม่ได้
อ่ะแม่ไม่งั้นพี่ถามในซีนในห้องนอนที่พอเข้าไปแล้วมันต้องแยกเตียงกันแล้วมันต้องบอกว่ามุมกว้างอย่างนี้มันต้อง
ได้ดิก็ ครับ
อ๋อ
จำยังไง
อ๋ออันนั้นอันนั้นจำครับผมแต่ว่าคือก่อนก่อนหน้านั้นวันหนึ่งก็ผมก็จำจำสคริปต์บทมาก่อน
นี่
อ่ะ
แต่ว่ามาอีกวันหนึ่ง เออเขาบอกว่ามีแก้หน้างานนะก็ต้องจำใหม่อีกรอบเพราะว่าเออพอไปคำนวณหน้างานแล้วแบบสูตรมันคลาดเคลื่อนนิดนึงก็ต้องแบบ
เอาเหรอ
จำหน้างานใหม่อีกรอบ
มันคือตัวเลขจริงๆเหรอ
ใช่มันเป็นตัวเลข
ตัวเลขจริงครับตัวเลขจริง
ที่นอนอ่ะนะ
จริง
ตัวเลขจริง
คำนวณมาจริงๆครับ
แล้วพี่นึกว่าคิดขึ้นมาเองบวกลบคูณหาร
ไม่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 
อ๋อ
เอง
คำนวณจริง
อ๋อไม่ไม่ครับผม
คือตอนแรกคิดมาเองครับแต่ว่าเป็นของจริงอ่ะมันหายไป
เออ
ใช่ใช่
ก็เลยเออต้องเติมเพิ่มเข้าไปใช่
มีสูตรอะไรที่เราแก้ไม่ได้ไหมคะ
อาจจะยังอาจจะไม่มี
อ่าแต่ยังไม่อ้าวแสดงว่าสูตรรักก็คือทำได้เลย
สุดแล้วครับ
สูตรรัก
สูตรรัก
อยู่ๆแล้วก็โยน
ตอนแรกฟังไม่ค่อยชัดเลยถามทีว่าสูตรอะไรสูตรรักเนี่ย สูตรรักเลยนะครับ
เออเออ
ยากไหมคะสำหรับสูตรนี้
สูตรรักยากไหมครับ
ยากไหมคะ
ไม่ยากครับผมถ้าดูเรื่องนี้จบ
เอ้ยเก่งวะเก่งวะเก่งวะเขามาไม่ธรรมดา
เขาเตรียมมา
สู้ไหม
จริงๆเรื่องนี้เราพูดมากขึ้นไหมซี
รู้เยอะเยอะเยอะ
กว่ากันที่ เยอะขนาดไหนกว่าที่แกงอ่ะ
สุดๆนะฮะ ก็ที่เห็นผมวันนี้เนี่ย
เออ
เฮ้ย
เออ
เอ้ยห่วงห่วง
ไอ้กินอันไหนกินเราไม่พูดบ้างลูก
ไม่มันตก ครับ
เราไม่พูดบ้างหรอกเออ
เรานิ่งเราเรานิ่งสักสามสิบวิสิ
เออ
ไม่งั้นให้รีวิวไม่ให้รีวิว
เออ
character ของแต่ละคนในเรื่องนี้ว่าเขาเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน
ก็ก็เปลี่ยนนะแต่ว่า character ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเรื่องแรกมากแต่ว่าก็มีเหมือนที่เล่าไปตอนแรกก็ เออไม่พูดมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็ฉลาดมากขึ้น เฮ้ยฉลาดมากขึ้น
อ่า
ไม่ใช่สิไม่ฉลาดอยู่แล้ว
ไม่บอกพี่หรือบอกตัวเอง
บอกตัวเอง
เออแต่ถ้าเราต้องเล่น character เขาได้ไหม
เป็นเป็นเอยไหมครับ
เออ
ก็น่าจะต้องทำการบ้านนิดนึง
อ่าอ่า
ทำไมเพราะมีอะไรที่ยากในตัว character เขา
น่าตรงเลย
เจอเจ้าเหรอเขาต้องเจอเจ้าให้เยอะเหรอ
ไม่มันต้องอยู่ไม่นิ่งนิดนึงไงถ้าถ้าเล่นเป็นเอออะไรเงี้ย
อืม
ใช่
อ่ะแล้วกินอ่ะต้องเล่นเป็น
อ่ะอนุญาตให้พูดแล้วอนุญาต
พูดเลยแล้ว
โอเคครับต่อครับ
ให้พูดแล้ว
เราโตมากแค่ไหนจากแค่ที่แกง
โอเค น่าจะวะอึดอัดอยู่
มันจะไม่หายใจแล้ว
เลยกินนิ่งๆอะครับผมนะ
ไม่เราโตแค่ไหนเอาจากที่ character เราก่อน
รู้สึกว่าคนละคนละโลกกับน้องหมูเลยครับเพราะว่าน้องหมูจะมีความยิ้มตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออเนี่ยเออเนี่ยก็จะมีเออจะ
เออ
เออ
มีความแบบว่า
สงสัยเหรอ
เออจะเออเป่าพี่เอาให้ผมชิด
อ๋อ ชิคเกอร์
ผมไป ถ้าชิดกว่านี้ก็สองแถวแล้วลูก
ๆ
ไม่
ยัง
ต่อต่อ
แป๊บนึงนะ
ไงยังไง character เรา
ต่อต่อ
ไม่ใช่แป๊บนึงนะ
อะ character เรา
character คือ
ไม่น่าเชื่อมันจะทัน
เออเนี่ย เออเนี่ยเป็นคนคนที่นิ่งๆในหัวมันคิดตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็
หรอ
ใช่ครับ
อืม
ตอนดูคือเขาขมวดคิ้วเขาแบบว่าอยากมีอะไรจะพูดแต่ว่าเขาพูดไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วคือในเรื่องเออจะไม่ได้ไม่ได้ดีดขนาดนั้นจะไม่ได้แบบว่ามี
อืม
energy เยอะขนาดนั้นแต่ว่าเป็นแนวแบบว่า ทำอย่างเดียวจดจ่อสิ่งสิ่งเดียวอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกมุมนึงที่ที่ผมไม่ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าเหมือนพอคัดผมจะโอ้ยสักทีมันนิ่งเกินไปแล้วมันไม่ใช่ตัวเองเท่าไหร่
อ๋อเป็นตัวเองเหรอ เออ อ๋อ
ใช่
แล้วถ้าเราเราต้องเล่นเป็นบทเขาอะ
วิ่งง่ายเลยครับผมเป็นคนนิ่งๆอยู่แล้ว
กี่โมง
เออกี่โมงพี่บอกนิ่งๆกี่
จริงเหรอ
เมื่อกี้พี่บอกผมนิ่งผมก็นิ่งได้ไงใช่ใช่แต่พอคัดนึงก็อาจจะแบบว่า
โมง
นี่ก็ไม่นิ่งอยู่นะเนี่ยลูก
เอาจริงว่าอยู่ด้วยกันรู้สึกเหนื่อยไหม เหนื่อยกันไหม
เราเราต้องลอง
เอาไม่หมายถึงผมเหนื่อย
เออ
อ่ะ
ไหม
เราเราต้องยังไง
ซีซีซีรู้สึกไงเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีมันต้องทำยังไง
แล้วก็
ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียวเลยพี่แล้ว
เออ
โอเค
เรามีวิธีจัดการเขาไหมเวลาที่เขาแบบ
เออ
ไม่หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องใช่
มีไหม
ได้
มีไหมเวลาที่แบบว่าเราอยาก
เออเขาซนอ่ะ
ที่ยุดอย่างเงี้ยมีไหมมีเทคนิคไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
เหมือนเรา
ไม่มี
เขา
เขาจะ
เราเดินหนี
เดินหนีไปเลย
ไม่ เดินหนีด้วยแล้วก็เขาเขาจะแบบว่าอ่ะพอนั่งเล่นโทรศัพท์เขาต่อไปปล่อยผมพูดพูดไปจนผมเหนื่อยผมก็หยุดเลย
เออเออ
ซีไม่เคยบอกแบบว่าซีอย่างเงี้ยไม่ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย
พูดว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมานะ
อะไรนะ
เดี๋ยวมานะจะเอาข้าวก่อน
อ๋อใช้วิธีไปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ แป๊บนึงเดี๋ยวมานะ
สมมติ
เอ
ตอนแรกนั่งข้างกันนี้เอาข้าวก่อนกลับมาทิ้งนั่งฝั่งนู้น
อ เออนั่งกินแบบนู้นมาแบบนี้ละ
นั่งกินนั่งเออนั่งกินได้
แล้วเคยมีที่แบบรู้สึกว่าเออวันนี้ไม่ได้ยินเสียงเขาแล้วรู้สึกว่าเออมันมันเหมือนขาดอะไรไปไหมมีไหม
แอบแอบคิดเหมือนกันบางวัน
นั่นแน่
เออมันบางวันมันเงียบผิดปกติอะไรเงี้ย
เจ็บทุกดอกเลยอ่ะ
เออ แสดงว่าเหมือนเหมือนถ้ามีเขาก็ดีเนาะ
ก็ก็ดีก็ดีครับ
แต่ถ้าไม่มีอ่ะ หมายถึงหมายถึงไม่ได้ชี้นำแต่พี่แค่ เสียงพี่โทษทีเสียงในหัว เสียงในหัว
อย่าแกล้งดี
เอออยากแก้พี่
เออ เป็นไงบ้างเพราะว่าพอถึง
เออ
อี พี สามแล้วมันเริ่มแบบ
ครับผม
ความชัดเจน
เริ่มเริ่มความในใจออกมาแล้ว
ใช
ครับผม
เออ่เป็นยังไงบ้าง กับซีนที่มันปุ๊บแล้วมันตัดจบเลย
เป็นยังไง อ่า
กำแพงอ่ะ
ชอบไหมล่ะครับ
เออมันมีมากกว่านั้น
inner มันมันมี inner อะไรอยู่ในนั้น
เออ
เออ
เป็นยังไงบ้างเขินไหมหรือว่ายังไง
ไม่เคยครับเราก็ทำเป็นปกติอยู่แล้ว
หมายถึงทำอะไรทำตามซีนนั่นเหรอ
แสดงแสดงแสดงปกติอยู่แล้วใช่
เดี๋ยวนะตัวปกติก็แสดงเหรอตอนนี้แสดงปะเนี่ย
แสดงแสดง ที่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะผม
ใช่อย่างเรื่องที่สองนี้แบบให้รีวิวกันหน่อยว่าเล่นเรื่องที่สองแล้ว
ครับ ครับ
เออมันโตขึ้นยังไง
แบบเออเป็นยังไงบ้างอ่ะ
เรื่องที่
เขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างให้ซีก่อนให้ซีก่อน
เราอยากเริ่ม
ไม่ได้เป็นเด็กนักเรียนเราใจเย็นๆ
เออจากจากตอนแรกที่เรา
แป๊บหนึ่ง
เราใจเย็น
เจอ
เมื่อกี้บอกว่านิ่งได้ก็นิ่งก่อนดิ
ๆอ่ะห้าสี่สองนี่ปึ้งเออ
เออ ซีเป็นยังไงบ้างพอเจอ
เอาคิดเป็นยังไงว่า
ใช่
เออ
เออเวลาของซีแล้ว
เออก็ก็นิ่งขึ้นเนี่ยนิ่งนิ่งแบบแบบที่เห็นนะ
จริงเหรอนี่เล่นขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขานิ่งเนี่ยเพราะให้เขานิ่ง ฝากบอกเขานิ่งแป๊บนึงเลยให้ซีพูดก่อนไง
ปกติแล้ว
อยากถึงเขาอ่ะ
ไม่ไม่นิ่งจริงๆนิ่งจริงนิ่งนิ่งขึ้นนิดนึง
เอ อ นิดนึง
อ่ะที่เหลือเหมือนเดิมไม่ไม่ใช่
แล้วมีอะไรพูดอะไรให้พูดว่าตอนนี้มันสั่งเขานี่
เสียงในหัวเหรอเสียงใน
ตอนนี้มันสั่งเขา
โอเค
หัว
นี่เออ
โทษโทษทีพี่โทษที เออ
โทษกูนี่โทษกูนี่
ใช่ ไม่ได้โทษพี่พี่เลย
โทษกู
พี่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับชีวิต
ไว้นี่ไว้นี่ ไว้นี่ไว้นี่
เออ
เออ มีไงเขาพิสูจน์กันไง
อะไร
เออ
สรุป
แล้วก็เออเล่นเล่นด้วยกันแล้วสนุกขึ้นมากขึ้นครับผมเหมือนแบบเออเวลาเราเล่นอ่ะมัน joy มากขึ้นมันรู้แบบจังหวะมันรู้มุมมันรู้แบบว่าอีกคนนึงเป็นไงแล้วอะไร
เริ่มรู้
เล่นก็ flow ขึ้น
เออเริ่มรู้ใจกันมากขึ้น
ใช่ใช่เรียกว่ารู้ใจมากขึ้น
เออ
อ่า
สนุกไหมฮะรู้สึก
อ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้ให้พูดยังไม่ได้ให้พูด
กลับบ้าน ไอ้
ยังยังไม่ได้คิวเรา
ยังยังให้ให้ให้ซีพูดก่อน
อ่า
สูงไหม
เออ
อ่ะสนุกสนุกอ่ะจบแล้วจบ
เอ
อ่า
แล้วพูด
ออ่ะพูดได้ไป
อ่ะแล้วเราอ่ะ
อ้าวโอเคต่ออ่ะอ่ะ
อ่า
เออเรื่องที่
ไงต่อ
เป็นยังไไง
สอง
เรื่องที่สองเขาเล่นดีมาก
บ้างกับกับเออ
เออ
จำบทได้แบบปึ๊กปึ๊กปักปักเลย
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาที่ผ่านมาเขาก็จำดีอยู่แล้วแต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบ
ก็จำได้เออ
dead air ไปแบบว่า skill มันถูกหายไปเหมือนเราเรียนเราเรียนแล้วเราคืนครูไป
อ่า อ่า
อันเนี้ยครูมาคืนเราแล้วจำได้ทุกอย่าง
เออเออ
ผู้กำกับถึงจะบอกว่า อี พี แรกกับ อี พี สุดท้ายอ่ะ
เออ
โอ้โหโตโตมาก
มันสรุป
แป๊บนึง
อะไรวะจ๊ะ
มันมีแค่สาม อี พี มันดูแบบมีร้อย อี พี เลย
ไม่เดี๋ยวคิวคิวคิว
เอออาคิวคิวคิว
คิวใช่แบบว่าซีสามารถพัฒนาตัวเองได้เร็วมากแล้วก็เล่นได้เป็นธรรมชาติแล้วก็รู้ว่า
เออเออ เออ เออ
มาวินจริงๆคนเป็นยังไง
อ
เออ
อ่า
แล้วนิสัยใจคอเขาล่ะ
่า
ใจคอ
เขาเปลี่ยนไปไหม
เพราะว่าผมเขายังเหมือนเดิมกับผมตลอด
เออ
แป๊บนึงอันนี้จะชงหรือจะจิ้นเดี๋ยวพี่จะเตรียมก่อน
กินเหล้าหรือว่าขิงหรือว่าอะไร
แต่ว่าทุกคนจะบอกว่าเขาดูมีความแบบว่าพูดเยอะขึ้น
อ่า เอ
มีความ friendly มากขึ้น
อ เออ
แต่สำหรับผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นอย่างนี้ผมอยู่แล้วเพราะว่า
เออ เออ
ผมรู้ได้เห็นได้คนไม่เคยเห็นอยู่แล้ว
เออ
แป๊บนึงอันนี้เขาต้องพูดไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราแบบสรุปว่าเออ
เราสรุปให้เขาหมดเลยอ่ะ
เอางี้สมมติ
ตีพี่ถามจริงๆในเรื่องในกองอ่ะระหว่างคีเนี่ยคีนกับอ่านใครพูดเยอะกว่ากัน
ครับ อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
พี่กินกับอันเลยเหรอ
มีอันเลยเหรอมีมีอีกเหรอ
เออ คีนกับอ่านเออมีมีอีกเหรอ ไม่มีใครพูดมันมี
ไม่มันมีตัวตึงอยู่สองคน
เออ
อ่าใคร
เออ
คีกับพี่อั๋น
ก็ไม่ถึงจะถามไงว่า
เออ ก็ถึงถามว่า
เออใครพูดเยอะกว่า
เออ
เออ
อ่าแล้วใครล่ะ
ไม่ปกติอ่ะ เหมือนพี่อั๋นเขาเดินทางไกลเขาเขาจะแบบมาปุ๊บ
อ่า
เขาจะ alert ตอนเช้า
อ่าตกเย็นก็คือจะเบา
ตกเย็นตกบ่ายๆมาก็เหมือนหลับแล้วกินข้าวมา
อ่าอิ่มอิ่ม
ใช่ก็หลับปุ๋ย
อ่ะ
อ่า
อ่าแล้วกินแล้วกินอ่ะ
แล้วคีนอ่ะ
ผมเติมพลังด้วยการกินข้าว
ไม่ให้เขาพูด
แหมสนุกใหญ่เลยนะพี่
ไม่เดี๋ยวคิวพี่ส่งให้
อ๋อได้ได้ได้
เออเดี๋ยวบอกให้เขาพูดก่อน
เออ อ่ะตีต่อลูก
อดใจนิดนึง เออ
เออคุณรอพูดอยู่
ตีไม่ไหวแล้ว
คุณเราพูดอยู่
โดนเส้น โดนเส้นสีอะตีไปแล้ว
ชีก็เออก็นิ่งขึ้นอ่ะก็นิ่งขึ้นแต่พูดเยอะเหมือนเดิม
แป๊บหนึ่งนิ่งขึ้นแต่พูดเยอะเหมือนเดิม
ตัวไม่สวิงแต่ปากไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็เหมือนสร้างบรรยากาศแบบให้สนุกไงฮะเออใน
อ่า
อ่าแต่ถ้าสองคนอยู่ด้วยกัน
กองในกองเอง
อ่านกับ
กลมกล่อมกลมกล่อม
เออกลมกล่อม
คีน
โอ้ยผมงงแล้วเนี่ยยังไง
พูดได้พูดได้พูดได้ช่วยเขาหน่อยเร็ว
ไปฮะ
พออยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นยังไง
อยู่ด้วยกันก็น่ารักกันตลอดเวลา
โอ๊
เออ
ย พี่อยากรู้คำว่าที่พี่ซีอ่ะพูดว่าคีนนิ่งขึ้นอะเอาอะไรวัด
เออ
เอาใจผมอะ
ผมนี่มันสุดยอดจริงๆนะ
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งพูดหยาบๆนะเนี่ยชงมาตลอดสิบนาทีเมื่อกี้เท่าเนี่ยเอ็ม ที วีอันเดียวนี่เสียใจมากทั้งกอดทั้งชง นี่อยู่เฉยๆได้ เอ็ม ที วี เลยนะ สิ่งที่หนูทำมา
ขอวุฒินี้ด้วย
เอาขอโทษ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ข้างหลังเขาบอกให้เราก่อน
เออคีนภูมิใจไหมลูกคีนภูมิใจไหมลูกที่เขาทันเรามากขึ้น
ผมดีใจมากผมจะบอกทุกคนว่า เขาเติบโตขึ้นแล้วอ่าเขาเก่งขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนะแต่เราแพ้มากเลยนะตอนนี้
เอาไปไงต่อ
เราดีใจมากครับที่เขาเนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยแหละที่รู้สึกว่าเหมือนแบบว่ายิ่งอยู่ด้วยกันมากๆอ่ะมันจะยิ่งได้สิ่งนั้นของคนมากเกินไปผมจะเริ่มนิ่งขึ้นเขาจะเริ่มแบบพูดเยอะขึ้นนี่แหละครับคือหยินและหยางอ่า
อ่า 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 แต่อย่างในเรื่องเนี้ยมันโตขึ้นด้วยความที่มันมีฉากโรแมนติกที่แบบ
ครับ ใช่ครับ
เออ
อ่ามัน เออ
เออมันมีแจ๊ะๆกันมากเออเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับ
มันพัฒนายังไงบ้างกับบทนี้
พัฒนา ก็ซีชอบเล่นนอกบทครับเขาไว้แค่นี้ซีอย่างนี้
อ่า
อ่า
อะไรวะ
อะไรวะ
เขาให้แค่นี้เขาเขาเขาแค่นี้
เออ อ่า
อ่า
ซีอย่างนี้อ่า
เอออ๋องามงามเหรอ
อ๋อซี งาบ
อ่างาม
อ๋องามงาม
งาบเหรอ
งามงาม
งาบเข้ามา
ก็ ก็มันอินไงพี่
อ่ะพรุ่งนี้เอ้ยวันวันจันทร์
วันจันทร์ครับ
เอา
มันจะ
วันจันทร์
วันจันทร์วันจันทร์
จบแล้วมันมันจะเป็นยังไงบ้าง มันจะมูเตเลิฟยังไง
ก็จบพูดไปเมื่อกี้ เอ็ม วี พี นี่พูดไปเลย
เอาตรงผมดูพร้อมทุกคนอ่ะแต่ เออใบ้นิดนึงว่าตอนจบ อี พี สี่ อี พี สามปุ๊บมา อี พี สี่บอกสนุกยิ่งกว่าเดิม
อืม
เดี๋ยวต้องรอดูว่ามีเซอร์ไพรส์อะไร
อืม
นะจะบอกว่ามี
อืมอย่างในส่วนของคีนเราจะได้รักกับหมอดูไหม
อะไรครับ
เราจะได้รักกับหมอดูไหม
โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
เออ ที่เจอกันหมดแล้วนะ
แต่รู้ชอบตรงว่าเมื่อกี้หน้าไม่แดงนะ
อ่ะ
ปัดแก้มตอนไหนอะเมื่อกี้ไม่ได้ปัดแก้มเลย
ถามจริงๆคีนเราเขินมาเวลาเขาพูดมาแต่ละคำแล้วมันแบบว่าตรงทุก
เออ
คือพี่เวลาคนไม่เคยพูดอะไรดีๆไปพูดนะครับคน
ดอก
เออ
ไม่เคยบอกรักแล้วบอกรักอ่ะเขาก็ต้องเขินวะ
ชอบไหมชอบชอบไหมเมื่อกี้ชอบไหม
ฮะ ดี
เดี๋ยวส่งฟุตให้เผื่ออยากไปดูรีรัน
ผมเอาลงเองเลย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วครับ
จ่ายตังค์พี่เปล่า
ฮะ
จ่ายตังค์พี่เปล่า
พี่เอาเท่าไหร่
เออ
เก็บคนนี้นะ
เอออ่ะฝากฝากฝากคู่เราหน่อย
ฝากคู่วันจันทร์วันจันทร์
ก็วันจันทร์นี้นะครับก็ขอฝากมูเตเลิฟตอนหมอดูรักทักนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าแล้วก็ทาง TrueVisions Now นะครับ
เอานุ้ยทำงานที่ไหนนะทำไมไม่ไป
ไม่ดู อ๋ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่ง
ครับขอฝากเอ่อซีรีส์เรื่องหนึ่งที่จะมาเร็วๆนี้นะครับเอ่อซีรีส์ชื่อว่าใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน Head to Head ครับผม
นะครับ สนุกกันนะครับ
ได้ดูเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
เร็วๆนี้แล้วเร็วๆ
เร็วๆนี้สนุกกันไหมครับสัมภาษณ์นี้ ดูทุกคนยิ้มแก้มปีกันเลย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันเกินมันเกิน